ามสกุลผมคือภักดีนฤนาถ พระราชทานมาพรรคการเมืองนี้ที่ผมอยู่มาไม่เคยคิดจะล้มเจ้าไม่เคยคิดที่จะทำให้ทำลายสถาบัน
แบบนี้
ผมไม่ได้มองตัวบุคคล
นี่คือเรื่องใหญ่สุดเลยในมุมของคุณแทนคุณ
นะผมไม่ได้มองตัวบุคคลว่าพระมหากษัตริย์จะเป็นพระองค์ไหนแต่ผมมองโครงสร้างของความเป็นสถาบันหลักของชาติที่ประกอบด้วยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตรงนี้ผมว่าโครงสร้างของความเป็นสถาบันเนี่ยช่วยทำให้เราดำรงความเป็นชาติของเราไว้ได้ครับอันนี้สำคัญครับ
ผู้การสุพิศาลแลกเปลี่ยนคุณแทนคุณตรงนี้อีกทีแล้วช่วยชี้แจงแทนอดีตเพื่อนร่วมงานของผู้การอย่างอาจารย์ปิยบุตรด้วย
ผมยืนยันนะครับเพราะผมอยู่ในช่วงเวลา นามสกุลผมคือภักดีนฤนาถ พระราชทานมาและแปลว่าภักดีต่อเจ้าเหนือหัว พรรคการเมืองนี้ที่ผมอยู่มาไม่เคยคิดจะล้มเจ้าไม่เคยคิดที่จะทำให้ทำลายสถาบัน ไม่เคยคิดแบบที่คุณแทนคุณกล่าวอ้างในบริบทต่างๆมาแต่วิธีการที่ดำเนินการเนี่ยมันอาจจะไปเจือสมกับสิ่งที่คุณแทนคุณพูดแต่มันเป็นวิถีที่ก้าวไกลกำลังทำเพื่อให้ประเทศชาตินี้มีความมั่นคง สถาวรตลอดไป นั่นสิ่งที่เราพยายามพูดทุกครั้งนะครับ แม้กระทั่งอาจารย์ปิยบุตรพูดนั่นนะมันเป็นเรื่องอาจารย์ปิยบุตรการโหวตกันเนี่ยผมยืนยันว่าบางสิ่งบางอย่างอาจารย์ปิยบุตรก็แพ้นะครับไม่ใช่
แค่หนึ่งเสียงเท่านั้น
แค่หนึ่งเสียงคือไม่สามารถจะ conduct สสทุกคนได้ท่านก็ต้องยอมแพ้ไปเพราะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในพรรคการเมืองที่เป็นพรรคการเมืองแบบนี้ไม่สามารถมีผู้นำที่จะชี้นำแบบที่เคยเป็นในอดีตได้ไม่มีฐานะเป็นผู้นำแบบทหารบอกสั่งทุบโต๊ะแล้วต้องได้ไม่มีครับพรรคนี้เป็นพรรคแบบนี้จริงๆแล้วผมก็อยู่ในสถานการณ์หลายสถานการณ์ผมก็ยอมน้อมรับกับความเข้าใจที่หลายๆคนอาจจะคลาดเคลื่อนเข้าใจผิดเราก็ยืนยันนะครับฐานะที่ผมอยู่มา5 ปีอยู่สองพรรคการเมืองเราไม่เคยคิดจะล้มเจ้าเราไม่เคยคิดจะทำลายแต่สิ่งที่เรากำลังต่อสู้กันอยู่คือความโปร่งใสโปร่งใสของคนที่อยู่ใกล้ นะได้นำพาอำนาจนั้นมาเนี่ยชอบด้วยกฎหมายอย่างไรมักจะกล่าวอ้างมักจะใช้เวทีต่างๆเนี่ยเอามาใช้ซึ่งมันไม่ควรมิบังควรทำ
มีคนหาประโยชน์ในมุมของพรรคก้าวไกลจะแก้ตรงนี้เป้าหมายเนี่ยเหมือนกัน
นะครับครับ ครับ
แต่ว่าวิธีการมองปัญหาอาจจะไม่เหมือนกัน
ใช่ถูกต้อง
ผู้การคิดว่าถ้าอาจารย์ปิยบุตรถ้าคุณธนาธรหยุดเคลื่อนไหวหรือแม้แต่คุณพิธาเองหยุดเป็นนายประกันหยุดให้การสนับสนุนความคิดเหล่านี้ของเยาวชนมันจะหายไปไหม
มันไม่หายหรอกครับเพราะว่าเด็กพวกนี้ถูกปลูกฝังสิ่งที่ผมตำหนิมากๆคือรัฐบาลไม่โอบรับตั้งแต่แรกของเด็กพวกนี้ตั้งแต่การ socialize ในเรื่องการศึกษา education ต่างๆนี่เดินไปทางผิด หน้าที่พลเมืองก็ไม่เคยสอนประวัติศาสตร์ก็ไม่เคยสอน แล้วเอาของที่ประชาชนทำนะประวัติศาสตร์นี่คือประวัติศาสตร์ในอย่างเช่น14 ตุลาเนี่ย14เนี่ยนะครับ
16 14 ตุลา16
16 เนี่ย เรา9 ตุลา16เนี่ย
6 ตุลา
จะ6 ตุลา
6 ตุลา 19
ปี 16 ปี14กับ19เนี่ยครับสิ่งที่สำคัญก็คือเอาเรื่องที่ประชาชนทำเนี่ยมาเปิดเผยให้ดู อย่าเอาเรื่องอื่นๆที่ถูกเขียนโดยนักประชาธิปไตยที่อ้างตัวว่ารู้ดีอะไรเงี้ยนะฮะเอามาเปิดให้เห็นภาพบริบทพวกนี้ให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้กันว่าอะไรคือสิทธิและหน้าที่ที่ควรจะ stable ที่สุด เราไม่ ทำลายสถาบันเราแน่นอน
ถ้าอาจารย์ปิยบุตรโพสต์ก็ไม่ได้ชี้นำอะไรได้
ไม่ได้ชี้นำครับ
แต่ในมุมคุณแทนคุณมองว่าอาจารย์ปิยบุตรเป็น mastermind
มองว่าเป็นที่มันครับ แกแพ้ตั้งหลายหน คุณธนาธรก็แพ้ตั้งหลายหนเวลาจะ นำประเด็นอะไรขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ที่ประชุมไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับแล้วบางทีเป้าหมายเวลาลงมติด้วยกันเนี่ยมันวัตถุประสงค์ที่เราพูดกันในนั้นมันต่างกับวัตถุประสงค์ที่คนอื่นมองเข้าไป
ไปตีตราให้พรรคก้าวไกลเป็นแบบนั้น
ใช่ ใช่ไปตีตาแบบนั้นไม่ถูกหรอกครับไม่ถูกครับ